ไฟเดือดแล้วผุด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 เลย
เดือดแล้วเหรอ
เพื่อนเพื่อนวันนี้เรามาทานอาหารกันอีกแล้ว วันนี้เราจะทานร้านอะไรตามไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาทานอะไรคะ ทานอะไรคะ ทานอาหารค่ะ แล้วหนูเอาอะไรมาเยอะแยะเลยอะลูก <laughs> นะวันนี้เรามาทาน อาหารที่ร้าน bonchon กันเมนูของเขาวันนี้เรามาทานอาหาร Korea Korea King นะ ไม่ใช่ ว้าว เอาอะไรมาคะ ตุ๊กตาเพื่อนของทับทิมมาด้วยนะ โอ้มาเรามาสั่งอาหารกันดีกว่า วันนี้เราตั้งใจจะมากินนี่เป็นหม้อไฟเกาหลีใส่ชีส โอเคเลยอาหาร น่าทานมาก อ่าเดี๋ยวขอสั่งอาหารก่อนนะทำอะไรคะ อืมทับทิมเอาแอลกอฮอล์มาล้างกัน เพื่อนๆอย่าลืมล้างมือก่อนทานอาหารนะ ทับทิมพกตลอดเลย มาฉีดสักที โอเค มาแล้วหม้อไฟหม้อไฟเกาหลี เดี๋ยวมาดูกันนะตอนนี้มันเดือดเดือดจะเป็นยังไง ทับทิมกินไหมคะหม้อไฟ ไก่มาแล้วอันนี้เป็นไก่ของทับทิม กับโคสลอ เราจะกินอ่ะหนูกินให้เพื่อนๆดูหน่อย เอามาเลยเอาจานมาใส่เลยค่ะ เอาจานใส่ไม่เอาไม่เอามันร้อนเอาจานมาใส่ลูก
จะร้อนเลย
เออเอาจานมาใส่เลยหยิบมาหนึ่งชิ้น
แต่น่าจะมา
เดือดหรือยังนะยังไม่เดือดเลยรอเดือดก่อน อ่ากินเฟรนช์ฟรายเลยค่ะ อร่อยไหมเฟรนช์ฟรายที่นี่อร่อยไหม
เหมือนเป็นความธรรมชาติเลย
โอเคเฟรนช์ฟรายธรรมชาติมากินกันดีกว่ารอหม้อไฟเดือดก่อน พิมกำลังจะกินไก่แล้วค่ะอ้าวหั่นดีๆนะ ระวังมันกระเด้นกระด้อนนะลูก <laughs> ว้าว ตัดยากอยู่เหมือนกันนะ
เราไม่เตรียมความอร่อยนะคะแต่ว่าติดอย่างอื่นมากมาย ก็คือก็คือได้สิทธิ์เป็นตัวแทนตลอด อ๋อ อร่อย
ไฟเดือดแล้ว ปุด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 เลย
เดือดแล้วเหรอ
มาชมกัน เดี๋ยวเอาเนื้อลงไปก่อน
ไม่หรอไม่จะ
มาม้าหรี่ไฟหน่อยเร็วมันเดือดเกินไป
ถ้ามาเขาดีไฟตรงนี้กัน
โอเค มาเดี๋ยวหรี่ไฟหน่อยนะ ทานกันเลย นะ
เดี๋ยวเราจะหนีบต้องขอกินบะหมี่ได้ไหม
ได้ ว้าว เห็นไหมเส้นเกาหลีสุดยอดไปเลย
ตา ตา ตาครับ
ลิงก์ที่เป็น product มาให้ทั้งหมดว่ามีอะไรบ้างนะ แต่ว่าว่ามันจะมีลิงก์ product นู่นนี่นั่นที่แบบเออลิงก์
เด็กดื้อ เด็กดื้อกินไก่บอนชอนกับเฟรนช์ฟรายเพราะว่า หม้อไฟ
หมาเรียกหนูว่าเด็กดื้อทำไม
<laughs> มากินไก่กันต่อมาเผ็ดมากเลยอ่ะลูก
อืม
หนูก็กินไก่ไปนะ เดี๋ยวป๋าตักไก่ให้กินนะคะ
ป่าต้องพูดแบบนี้แซ่บอีหลังไหม เราจะกินไก่กันนะคะ กินแบบแล้วกันกิน ไม่ ไม่ขอให้ให้ดู ไม่ไวๆ เครื่องถือ
ก็หมดหม้อ เหลือแต่น้ำแล้วอร่อยมากเพื่อนๆมีโอกาสเข้ามาทานกันนะ หม้อไฟบอนชอน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย